สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม ได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วครับ <laughs> ครับพ่อใบเตยครับเมื่อนี้อ่ะ <laughs> เมื่อนี้ได้กระเบื้องเก่ามาเนาะครับ ได้ไปแกะ กระเบื้อง เป็นแผ่นกระเบื้องเก่า นะครับ เอามาไว้ทา เฮ็ด บ่อผ้าใบของ บ่อหอยบ่อ กบนี่แหละครับบ่อหอยบ่อ น่าจะเป็น เน้นไปทั้งบ่อหอยหลายกว่านะครับ ไก่ก็กิน บ่ได้เลือกย่ำครับให้ย่ำได้กินย่ำนั้นนะครับไข่ใบเตยก็บ่ได้เก็บอยู่ ก็เพิ่งจะไปเอา กระเบื้องมานะครับ ทาง อันนี้บ่ได้ซื้อนะครับผมอันนี้ไปขอเพิ่นมานะครับ สาวน้อยใบเตยเบิ่งหนัง เจียวเจียวอยู่เพิ่งมานะครับ เพิ่งกลับมาอ่ะคนถอย อ่ะ เอาทีละสองเนาะ อ่ะ เพิ่นว่ากระเทียมหัวเดียวเดียวกระเทียมรีบ สองแรงแข็งขันนะ ซอยจับซอยบ่ายกันก็ แล้วเร็ว ได้ออกกำลังกายนะครับ เมื่อวานก็ทอมาลง20ทอ ไปแล้วนี่ ได้หลายเติบดีเนาะ
หลายแล้ว
ใส่เป็นบ่อนี่บ่อใหญ่เลย
พวกเขายังได้ตัดเครื่อง
เฮาจะตัดเครื่องอะไรระหว่างตัดเครื่องกับทั้งนอนมันก็สิบ่ค่าซ้ำกันบ่เหรอ
แล้วบ่ต้องตัดเครื่อง
บ่ต้องตัดดอกก็ ถ้าเอาต่ำก็คือเอาทั้งนอน มันขนาดเท่าไหร่นี่40มันบ่40เมตร นะครับกระเบื้องเมตร เมตรหรือเมตรยี่บ่นี่
นอนมันสิต่ำ
ฮะ
นอนมันสิต่ำหมดตัว
อันนี้เป็นกระเบื้องร่อนคูครับ ส่วนไม้นี่ก็สิไปเอาอยู่สวนน้องเนาะ ละ บ้านตาด บ่ได้ซื้อนะครับไปตัดเอารถ อยู่ดีมีแห้ง ถ้า มีทุนมีฮ้อนในจักน้อย ผมก็สิ เอาไปให้น้องเลี้ยงนำ โอ้สาม
เอาเลย
ฮะมันจะหนักไป ค่อยเปลี่ยนค่อยไป หนักหลายมันจะ กินคำเข่าคำใหญ่หลายมันสิแข็ง เพราะเพื่อนว่ากระเบื้องซุ่มนี้นะครับ ถ้าไปเฮ็ดอย่างอื่น สั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มุงหลังคานี่สบายเลยครับ บ่แม่นกระเบื้องแตกเด้ แตกกระส่วนหน่อยนะครับ เป็นกระเบื้องลื้อลง ของทางที่เพิ่นมา อัดปุ๋ยนั่นแหละครับเพิ่นให้นะครับ ที่เพิ่น เลิกกิจการ ร้านอาหาร นะครับเพิ่นเลยม้างออก เพิ่นขายปุ๋ยอย่างเดียวเลย ขายปุ๋ยกับอย่างอื่น บน เป็นร้อยบ่นี่ครับ
50ได้เลย
ว้าย50จังไดเนาะ <laughs> 50บ่ได้หลายบาทนี้ นะก็ไล่เบิ่งเอา ลองเอามันส่วนมันเดออกมาเด้อ ส่วนมันเดออกมาให้ได้นับดูเอา สองแผ่นสองแผ่นใต้นี่สองแผ่นเทิงนี่ เอา ให้มันเลื่อมหมวกมาพ่อ เอาหนึ่งสองแล้วบ่สี่ ห้าหก แปด นี่10ก็ซ้ำนี่แหละ10 <laughs> 10ซ้ำนี่ ก็ประมาณอันละเส้นเนาะ10เส้นก็วัดเลย <laughs> ก็ได้อยู่ประมาณ80 ตั้งสุดท้าย3นี่เป็นผ้าใบครับ หลังจากเฮ็ดกล้องมันแล้วก็สิเอานี่ใส่ พอดีคอเพิ่นมานำ ก็สิได้อ่างหนึงนี่ อันนี้เป็นผ้าใบผ้าเต้นเนาะครับบักย่างหนาเลย โอ้ ก็ประมาณ70แผ่น 70-80แผ่นนะ
เฮ็ดกระท่อมใหญ่ เฮ็ดกระท่อมใหญ่เด้อ
ได้
เป็นหลังเลยเนาะ
ห้อยเฮ็ดได้แล้วเนาะ อ่ะไก่ก็นำลงไปไก่ ตั้งแต่หน้าร้อนมานี่นะครับ เขาจะเปลี่ยนเวลาไข่นะครับ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่นี่ อีก20นาทีเที่ยง เพิ่งไข่ได้4หน่วย ได้เก็บไปยามมื้อเช้านี่ ไข่ได้4หน่วยนะครับ
ผมเพิ่งโทร8หน่วยเจ้าคุณละบ่าย
แต่ช่วงบ่ายนะครับเขาจะเปลี่ยนเวลาไข่
เจ้าผู้รู้
อันนี้จะเอา จะเป็น แหนแดงนะครับนี่ เป็นแหนแดงผสมกับหัวอาหารชนิด ว่านะมักจังซี่เด้อเพิ่นนี่เบิ่งดู คันข้ามมือคันจังซี่คือจังมันสิแซ่บหลายนี่ นั่นเพิ่น <laughs> จังซี่เป็นตาแซ่บ คันว่าจังซี่คือจังสิบ่แซ่บนี่ ทางนี้คือกัน แหนแดง เป็นหมากเป็นผลหลายครับ ขึ้นสั้นเลยครับพุ่นเห็นบ่มันขึ้นสั้นขึ้นสั้น กระตักอยู่นี่ล่ะให้มันเนาะ ตักอยู่นี่เลย ข้างบนก็เป็นท่อนะครับท่อที่ สั่งมาไว้เอามาลงเมื่อวานนี่20ท่อ อันนี้ก็ยางนี่ก็ สารพัดประโยชน์ ก็คือ แปรสภาพได้นะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องที่เอามาวันนี้เนาะ อันนี้เป็นสอบขี้แกบนะครับสอบขี้แกบ อันนี้เปลือกแปะกล้วย เดี๋ยวจะได้ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนขี้ไก่จะเอาขี้ไก่อยู่เนี่ยไปตากเนาะให้ฝนหัวนี่ มันเศร้าตกกันให้ฝนเศร้าตกกัน จะเอาขี้ไก่ทุกนี้ออกแล้วก็เอาขี้แกบถุงไม้มาใส่ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปก็เขียวนะครับ เดี๋ยวเห็นไอ้ความเขียว <laughs> หญ้าก็เบิ้งขนาดไอ้นี่ครับ อันฝนตกลงมาใส่เนาะฝนตกลงมาใส่กับมันก็ได้ชุ่มชื้นจากนี่เนี่ย อันนี้วันที่28นะครับที่มาว่างไอ้ที่ปลูกแหนแดงเนี่ยมาขยายแหนแดงวันที่28กุมภามาถึงเมื่อนี้ก็วันที่20ยังนี่26นะครับ27 28ได้26มื้อ26 27 28มื้อ28มื้อนะ ห้วยว่าแม่นไหม26แล้วครับวันที่28คือวันสิ้นเดือนแล้ว นะครับ20กว่ามื้อยังพอเดือนเบิ่งเข่าเด้อ เบิ่งไงหญ้ามันขึ้นเพียงหัวเข่าเลยครับตั้งแต่อยู่รอบเนี่ย อันนี้เป็นท่อที่สั่งมา20นะครับ20ท่อ สั่งมาเมื่อวานนี้ ก็คงจะ ขยับขยายเนาะ วางแผนเพราะว่าซุ้มนี้มันหนัก ถ้าเป็นเต้นผาจังซี่มันเฮาย้ายได้นะครับ ถ้าเป็นกระช่างพวกกระช่าง จังเสียเฮาย้ายได้นะครับบ่เลี้ยงแหนจังซี่ย้ายได้ ถ้าเป็นทอ ยิ่งทอเม็ดนี่ย้ายยากเลยครับ <laughs> ย้ายยากก็ซุ่มนี่ก็สิจัดให้มันเป็นระเบียบนะครับซุ่มมันทออันนี้วง80นะครับ จะเฮ็ดอัน พอละจังค่อยถ้าเบิ่งเนาะว่าผมสิดำเนินการไปจังได ก็แล้วตั้งแต่นา แล้วตั้งแต่จังหวะของ เงินแล้วแต่จังหวะของงานก็ค่อยเฮ็ด ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย มองนี่ล่ะ ทางข้างบ้านนี่ละเนาะ มองนี่ก็คงจะ เป็น เบิ่งก่อน เพราะว่ายัง 50-50 อยู่ ก็คืออย่างนี้ยังบ่ทันได้ใส่ดิน เพราะว่าถ้ามีงบมีทุนแหน่ก็สิก่อนะครับ ก่อเนี่ยมาเป็นกระชังเลี้ยง เบิ่งแล้วนะครับ มันการขยายของหอยเนี่ย มันขยายได้เร็วมาก นี่ยังมื้อคืนนะครับ มื้อคืนเบิ่งดู ไข่หลายเด้ พันธุ์ธรรมดา อันนี้พันธุ์เชอรี่สีทอง เบิ่งพันธุ์สนิมครับพี่น้อง พันธุ์สนิมกับไข่นะครับ เลี้ยงง่าย เขาก็สิกินแหนแดงกับหัวอาหารปลาดุก อันนี้เฮ็ดน้ำให้มันมีเสียงนะครับ ให้เพิ่นมีบรรยากาศ เขาจะอยู่ใต้ใบนี่แหละครับ หอยก็ได้ หอยก็บ่ทันหลายดอก ก็รอเบิ่งลูกเพิ่น มื้อนี้ปลาดุกบ่ทันได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ตัวแหนที่เอามาจากอันนั้น เอามาลงไว้บ่อนั่นนะครับ แหนคือแหนที่เอามาจากหนองแด เอามาเลี้ยงไว้หั่นก่อน มันเบิด ซุมนี้หอยกินเบิดก็เอานั้นมา เอานั้นมาใส่บ่อ มาใส่บ่อแล้วก็ ถ้ามันเบิดก็ไปเอาใหม่อีกนะครับ ซุมนี้เป็นเพาะ เป็นฟัก อ่ะ เปิดก่อน อันนี้เอามาฟักนะครับ มาเบาะเบิ่งนะครับ เป็นวุ้น เป็นวุ้นนี่แม่นเบิดเด้ครับนี่ ตัวหอยทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้หอยเชอรี่สีทอง ส่วนตัวนี้ที่เป็นหอยเชอรี่สนิม สีทองสนิม ทองสนิมตัวนี้ ก็ได้หลายหลายคักคือกันครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์สนิม ตัวนี้เป็นสนิม ตัวนี้ที่เอาหอยใส่แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะครับ ใส่แต่ละมื้อเราไปพักไว้ในห้อง อันนี้บ่อมื้อวานนี่ครับเนี่ย เบิ่งไข่หอยครับ นี่ หอยทั้งนั้นนี่ครับนี่ เป็นตัวหอยนะครับ พุ่น จับอยู่นำมุมนำ สีแม่นแม่นหมดเลยครับ นี่คือเป็นตัวหอย ลูกหอยของเรานะครับ ก็แต่ละอาทิตย์เนาะ แต่ละอาทิตย์ก็สิเอาไปใส่ซุมนั่นล่ะ จะเตรียมซุมนั้น ดีต่อใจคือเก่านะครับผม ได้เฮ็ดจั่งซี้ก็คือว่าเป็นเฮ็ด ก็เริ่มนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มก้าวแรกของเฮาเนาะ ผมก็บ่เคยเฮ็ด ลูกก็บ่เคยเฮ็ด แต่ว่าถ้าเฮ็ดไปแล้ว ถ้ามันมีความสุข คิดว่ามันมีความสุขนี่ละขั้นแรก รายได้ก็จั่งค่อยสิตามมาเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดถึงเนาะ ต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันพอขายบ่เท่านั้นล่ะ คือตอนนี้สินค้าเฮายังบ่มี แต่ว่ารอเบิ่งอีกจักทางหน้าเนาะ จัก 3 เดือน 4 เดือนทางหน้านี่ล่ะ ก็ถ้าเบิ่งในหอยชุดแรกของเฮาที่เฮาเพาะเองนะครับ ที่เฮาทำคลอดเองนี่ มันจะเป็นจั่งใด ถ้ามันโอเคก็คือ มันก็บ่ธรรมดาเนาะครับ สำหรับเนื้อที่ส่ำนี้นะครับ เฮามีเนื้อที่ส่ำนี้ เฮามีอุปกรณ์นำนี่ บุคลากรส่ำนี้ เฮาก็ดัดแปลงนะครับ พลิกดินให้เป็นทองนะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังไปหลายกว่านี้ เอาไปเทื่อละอย่าง กินข้าวเทื่อละคำเนาะ เริ่มนับหนึ่งก็คงจะบ่ได้ยาก ตอนนี้ถือว่าเฮาเริ่มนับหนึ่งแล้ว ก็ต่อไปก็สิเป็นสองเป็นสามนะครับผม ขอบคุณหลายๆ อีพ่ออีแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับ ที่เป็นกำลังใจที่มาเบิ่งยูทูบให้ปู่กับหลานน้อยนะครับ แล้วก็ช่องใบเตยคนอุดร ช่องนายแซคคนอุดร ลูกยายโตนะครับผม คลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อนี้ก็มีความเคลื่อนไหว ได้กระเบื้องนะครับ ได้กระเบื้องมากองหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นร้อยอยู่แล้วครับ เป็นร้อยแผ่นนะครับ จั่งค่อยถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสถานที่แห่งนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ค่อยติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ